ท่านผู้ชมครับเมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วผมในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิผมได้หยิบยกเรื่องวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกหัวข้อการเมืองไทยสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามภายใต้ระเบียบโลกของสหรัฐอเมริกาของนายณัฐพลใจจริงขณะกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาขึ้นมาเปิดโปงว่าเป็นวิทยานิพนธ์ลวงโลกและเป็นวิทยานิพนธ์ที่ไม่เพียงไม่ได้มาตรฐานทางวิชาการเพราะใช้หลักฐานอ้างอิงที่ไม่มีอยู่จริงจนศาสตราจารย์ดร.ชัยยันชัยพรอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬากับคณะไปค้นพบเข้าต่อมาเนี่ยวิทยานิพนธ์ฉบับดังกล่าวและข้อความที่ใช้หลักฐานอ้างอิงปลอมดังกล่าวถูกนำไปพูดในเวทีเสวนาทางวิชาการรวมทั้งอ้างอิงในวิทยานิพนธ์และบทความทางวิชาการอีกหลายครั้งที่สำคัญคือวิทยานิพนธ์การเมืองไทยสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามภายใต้ระเบียบโลกของสหรัฐอเมริกามีจุดบกพร่องเต็มไปหมดได้ถูกสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันดัดแปลงเนื้อหามาตีพิมพ์เป็นหนังสือ2เล่มเล่มแรกชื่อขอฝันใฝ่ในฝันนั้นเหลือเชื่อและขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีซึ่งกลายเป็นหนังสือขายดีและม็อบเด็ก3นิ้วนำไปขยายความเอามาโจมตีสถาบันกษัตริย์แบบผิดๆถูกๆท่านผู้ชมครับการใช้หลักฐานอ้างอิงปลอมดังกล่าวส่วนหนึ่งกล่าวถึงบางกอกโพสต์ในฉบับวันที่18ธันวาคม 2493 แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในหอจดหมายเหตุของสหรัฐอเมริกาเป็นเอกสารการทูตที่หอจดหมายเหตุอเมริกาลงวันที่ 26 ธันวาคม 2493 ผมได้พิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าคำอ้างอิงนั้นไม่มีปรากฏในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ออกมาแถลงการชี้ชัดว่าไม่มีข้อมูลดังกล่าวที่นายณัฐพลใจจริงได้อ้างอิงว่ามาจากบางกอกโพสต์ไม่มีเลยในจดหมายเหตุที่อยู่ที่อเมริกาก็ไม่มีเช่นกันเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นวิทยานิพนธ์ฉาวทำให้จุฬาต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2564 และทายาทของสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรผู้สำเร็จราชการในรัชกาลที่ 5 หม่อมราชวงศ์ปริยนันทนารังสิตในวันที่ 5 มีนาคม 2564 ได้มอบหมายให้นายสมผลตระกูลรุ่งทนายความยื่นคำร้องต่อศาลแพ่งเพื่อดำเนินคดีต่อนายณัฐพลและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมันเกิดเรื่องขึ้นมาเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ประมาณอาทิตย์กว่าๆ Facebook เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองคนส.ได้มีการเผยแพร่จดหมายเปิดผนึกถึงจุฬาแสดงความห่วงใยต่อการดำเนินการกรณีวิทยานิพนธ์ปริญญารัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตของนายณัฐพลใจจริงมีการล่าชื่อนักวิชาการ 279 คนและวิชาชีพอื่นที่สนับสนุนจดหมายเปิดผนึกดังกล่าวท่านผู้ชมครับผมจะเล่าให้ฟังว่าจดหมายเปิดผนึกนั้นหลักๆแล้วเนี่ยเขาพูดเรื่องอะไรข้อที่1เขาพูดบอกว่านายณัฐพลใจจริงมีความบริสุทธิ์ใจและมีจรรยาบรรณทางวิชาการขณะที่ในเนื้อหานั้นยอมรับเลยว่าเสกสรรปั้นแต่งข้อมูลหลักฐาน อ้างอิงขึ้นมาลอยๆทำให้อ้างแต่เพียงว่าได้แก้ไขจุดผิดพลาดแล้วแต่ไม่ได้บอกถึงความร้ายแรงของจุดผิดพลาดข้อเท็จจริงตามระดับข้างต้นเนี่ยชี้ให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ใจและความรับผิดชอบทางวิชาการของผู้เขียนที่จะแก้ไขความผิดพลาดทั้งในวิทยานิพนธ์และหนังสือที่ตีพิมพ์ในภายหลังฉะนั้นการตั้งกรรมการเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลจึงเป็นการกระทำที่ไม่ได้สัดส่วนกับความผิดพลาดที่นายณัฐพลได้แก้ไขตามข้อท้วงติงแล้วนั่นคือข้ออ้างของนักวิชาการ200กว่าคนประเด็นที่ผมอยากจะพูดเรื่องข้อที่1นี้ก็คือว่านอกจากนี้ในความเป็นจริงคือมีการนำวิทยานิพนธ์ไปเผยแพร่ทางโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ปรากฏสำเนาวิทยานิพนธ์ในสถาบันการศึกษาบางแห่งจนมีผู้นำไปใช้อ้างอิงต่อนอกจากนี้จดหมายเปิดผนึกดังกล่าวยังหลีกเลี่ยงไม่กล่าวถึงหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันเหลือเชื่อข้อมูลอ้างอิงเท็จดังกล่าวถูกระบุอยู่ในหน้า105ของวิทยานิพนธ์ดังกล่าวถูกดัดแปลงมาเป็นเนื้อหาในหน้าที่124ของหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อที่ยังมีข้อผิดพลาดอย่างร้ายแรงดังกล่าวตัวนายณัฐพลเองรวมถึงสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันก็ยังโปรโมทขายหนังสือดังกล่าวจนถึงต้นเดือนมีนาคม 2564 ก็ยังโปรโมทขายหนังสืออยู่อาจารย์200กว่าคนนะครับแสดงให้เห็นว่าไม่มีเจตนาแก้ไขระงับการขายข้อความหรือแจ้งให้ผู้อ่านทราบเลยว่ามีการใช้ข้อมูลการอ้างอิงปลอมอ้างนี้หรือที่เรียกว่ามีความบริสุทธิ์ใจมีจรรยาบรรณทางวิชาการหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้เลยแม้แต่นิดเดียวพูดแต่คำพูดที่สวยหรูเดินบนทุ่งลาเวนเดอร์ข้อที่2ของจดหมายเปิดผนึกอ้างว่าน้ำหนักของความผิดน้อยไม่ส่งผลกระทบต่อข้อเสนองานวิจัยโดยอ้างว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานักวิจัยในระดับสากลมีชื่อเสียงก็ทำข้อผิดพลาดได้อาจารย์ผมไม่มั่นใจ279 คนนี่เป็นศาสตราจารย์ก็หลายคนรองศาสตราจารย์ก็หลายคนเฮ้ยคุณเป็นศาสตราจารย์ได้ยังไงเนี่ยคุณไม่ใช่นักวิชาการนะคุณไม่มีจิตสำนึกไม่มีการละอายในบาปในการเป็นนักวิชาการเลยเพราะบิดเบือนข้อมูลอย่างร้ายแรงนี่คือการสร้างข้อมูลเท็จที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า data falsification และการแต่งปั้นข้อมูลเท็จ data fabrication ซึ่งต้องถือว่าเป็นปาราชิกในวงการวิชาการข้อที่3อ้างว่าข้อมูลที่นายณัฐพลอ้างอิงนั้นไม่สำคัญเพราะผลของการตีความของนายณัฐพลสำคัญและเป็นเหตุผลกว่าอาจารย์ครับการตีความของนายณัฐพลถ้านายณัฐพลตีความโดยไม่อ้างอิงมาเพื่อยืนยันการตีความอันนี้ผมจะไม่พูดสักคำเลยถ้านายณัฐพลอ้างว่าเชื่อได้ว่ามีการเข้าประชุมครม.โดยที่ผู้สำเร็จราชการนั่งเป็นประธานและไม่มีการอ้างอิงว่ามาจากไหนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็เป็นข้อโต้เถียงซึ่งคนอ่านที่มีจิตใจเป็นธรรมก็บอกเฮ้ยคุณเอาข้อมูลนี้มาจากไหนวะคุณมโนหรือเปล่าแต่เผอิญนายณัฐพลมาอ้างอิงว่าสิ่งที่เขาตีความนั้นมีหลักฐานประกอบก็คือข่าวในบางกอกโพสต์และก็จดหมายที่หอจดหมายเหตุที่สหรัฐอเมริกาซึ่งในข้อเท็จจริงก็คือทั้งสองอันไม่มีคือคุณณัฐพลมโนขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยย้อนกลับไป ว่าการที่คุณณัฐพลมาอ้างอิงตีความนั้นตีความอะไรกันคุณตีความจริงแต่คุณเอาหลักฐานมายืนยันการตีความคุณเมื่อคุณเอาหลักฐานมายืนยันตีความคุณผมพิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วว่าหลักฐานที่คุณอ้างอิงมาตีความนั้นมันโกหกเพราะมันไม่มีแล้วแหล่งข้อมูลเขาก็ยืนยันมาแล้วว่าไม่มีบางกอกโพสต์ออกแถลงการแล้วไม่มีอาจารย์นี่ผมยังควรจะเรียกคุณพวกคุณว่าอาจารย์อีกหรือเปล่าเนี่ยคุณเป็นนักวิชาการภาษาอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจข้อที่ 4แถลงการใส่ร้ายอาจารย์ชัยยันผู้ออกมาตรวจสอบว่ามีอคติส่วนตัวและอุดมการเมืองที่ต่างกันอาจารย์ครับคนที่ตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้คนแรกคือศาสตราจารย์ดร.สมบัติจันทรวงศ์คิดว่าอาจารย์คงรู้จักดร.สมบัติอาจารย์สมบัติจันทรวงศ์ท่านเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2538 อดีตศาสตราจารย์ประจำสาขาการเมืองการปกครองคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ใช่ศาสตราจารย์ดร.ชัยยันชัยพรและต่อให้เป็นใครก็ตามที่ตรวจสอบคุณก็ไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างในการใช้ข้อมูลอ้างอิงปลอมใครให้สิทธิ์คุณใช้ข้ออ้างในการใช้ข้อมูลอ้างอิงปลอมและไม่ดำเนินการแก้ไขถูกต้องข้อที่ 5 ที่คุณเขียนจดหมายเปิดผนึกมาคุณอ้างเสรีภาพทางวิชาการอ้างว่าการดำเนินการตรวจสอบทำให้เกิดความหวาดกลัวอาจารย์ครับมันเกี่ยวข้องอะไรกันเนี่ยระหว่างการใช้ข้อมูลปลอมกับเสรีภาพทางวิชาการไม่เห็นมันเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เกี่ยวข้องกันเลยแม้แต่นิดเดียวข้อ 6 อ้างว่าการตรวจสอบวิทยานิพนธ์ดังกล่าวจะทำให้ดัชนีเสรีภาพทางวิชาการตกต่ำลงอาจารย์คุณเขียนอาจารย์ที่เซ็นชื่อไปผมถามเลยได้อ่านแถลงการก่อนเซ็นหรือเปล่าถ้าคุณมีสติสัมปชัญญะอยู่พอสมควรเนี่ยผมว่าคุณไม่โง่พอที่จะเซ็นชื่อไปหรอกวิทยานิพนธ์ดังกล่าวเนี่ยหากจุฬาไม่ดำเนินการเด็ดขาดจะทำให้ต่อไปนี้วิทยานิพนธ์และผลงานทางวิชาจุฬาจะถูกลดทอนความน่าเชื่อถือลงไปมากนอกจากนี้แล้วเหล่านักวิชาการที่กีดกันไม่ให้มีการตรวจสอบและการ check and balance ในทางวิชาการก็จะไม่มีใครเชื่อถืออีกต่อไปท่านอาจารย์ทั้งหลาย200กว่าคนที่เซ็นชื่อมาผมมาไล่ดูชื่อแล้วมีอยู่ไม่น้อยเลยเป็นเครือข่ายกลุ่มพวกธนาธรปิยบุตรช่อพนิกาคนของอนาคตใหม่คณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลและคุณปุ๊ธนพลอิ๋วสกุลซึ่งแสดงเห็นออกมาชัดเจนพวกนี้ชอบบิดประเด็นถามหมูตอบหมาถามนกตอบไม้ถามเครื่องบินตอบเรือดำน้ำบิดไปเรื่อยๆไม่มีความเป็นลูกผู้ชายคุณทำผิดคุณยอมรับผิดสิแล้วไปแก้ไขประเด็นที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์ชัยยันถามบอกเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวใครเลยเรื่องเกี่ยวคนคนเดียวคือณัฐพลใจจริงคุณกล้าออกมายอมรับว่าคุณทำผิดคุณอย่ามโนแล้วคุณอย่าตะแบงสีข้างคุณเนี่ยถลอกไปหมดแล้วแล้วคุณไประดมพวกเครือข่ายเดียวกันกับพวกคุณผมได้ดูชื่อแต่ละชื่อแล้วเนี่ยผมไม่ต้องพูดละท่านผู้ชมเอาว่าเชื่อผมแล้วกันเป็นเครือข่ายเดียวกับพวกม็อบ3นิ้วประเด็นที่สำคัญที่สุดอาจารย์ครับผมควรจะเรียกว่าอาจารย์หรืออาจมดีเนี่ยประเด็นที่สำคัญที่สุดสำคัญกว่าเนื้อหาในหนังสือเล่มที่นายณัฐพลและสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันต้องตอบหนึ่งประเด็นที่มีการทักท้วงอ้างอิงปลอมหรือเปล่าใช่หรือไม่ใช่ตอบมาถ้าตอบว่าไม่ใช่ไม่ปลอมก็หลักฐานไปพิสูจน์กันไม่ได้กุเรื่องแต่ถ้าตอบว่าใช่ ปลอมกุเรื่องพระกรมพระยาชัยนาทนเรนทรไม่เคยเข้าประชุมครม.กับจอมพลป.ก็ต้องตอบถ้าใช่กุเรื่องแล้วคุณมารับผิดชอบยังไงคุณอ้างบอกว่าแก้ไขในหนังสือเล่มถัดมาแล้วคือหนังสือขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีแต่คุณยังขายหนังสือที่ผิดพลาดคือขอฝันใฝ่ในฝันเหลือเชื่อจนทุกวันนี้และคุณมีการเอาวิทยานิพนธ์ที่จุฬาห้ามเผยแพร่ก๊อปไปลงออนไลน์ให้คนดาวน์โหลดกันอย่างเสรีถามหมูตอบหมาถามไก่ตอบควายนี่คือลักษณะของคุณที่เป็นหลักฐานแม้จะมีจุดผิดแจ้งกันมาในปี 2561 2-3 ปีมาแล้วแต่ก็คุณเนี่ยยังดันทะลึ่งพิมพ์หนังสือขอฝันใฝ่ในฝันนั้นเหลือเชื่อขายกันโครมๆไม่เคยคิดจะแก้ไขไม่เคยคิดจะหยุดขายไม่เคยคิดจะออกมาขอโทษเฮ้ยคุณเป็นนักวิชาการสถุนเหรอเนี่ยผมไม่ใช่นักวิชาการเนี่ยแต่ผมเป็นชาวบ้านธรรมดาที่อ่านหนังสือเยอะหน่อยและเผอิญศึกษาจบทางประวัติศาสตร์แต่ไม่ได้จบประวัติศาสตร์ประเทศไทยแต่ผมคิดว่าข้อกล่าวหาและข้ออ้างคุณเนี่ยสถุนมากครับมีการนำไปอ้างอิงต่อกันผิดๆมากมายไปหมดจนในที่สุดบางกอกโพสต์ต้องออกมาแถลงการแล้วหม่อมราชวงศ์นันทนารังสิตต้องออกมาฟ้องคุณไม่ต้องอ้างเรื่องอื่นว่าหลักใหญ่ใจความวิทยานิพนธ์ไม่ผิดผิดแต่การอ้างอิงหรืออ้างผิดแต่บริบทไม่ผิดมันฟังไม่ขึ้นบริบทไม่ผิดได้ยังไงก็ในเมื่อไอ้บริบทบ้าที่คุณอ้างมาที่ณัฐพลอ้างมาเป็นบริบทที่ณัฐพลอ้างแล้วเอาหลักฐานเชิงอรรถเอามายืนยันว่าสิ่งที่ณัฐพลอ้างนั้นถูกต้องแล้วหลักฐานเชิงอรรถอันนี้มันไม่มีในโลกนี้ถ้าคุณตีความในบริบทของคุณที่คุณว่าถูกแต่คุณไม่มีหลักฐานมาอ้างอิงผมยังพอรับได้เพราะผมจะได้ตั้งคำถามถามคุณว่าคุณเอาข้อมูลนี้มาจากไหนคุณก็ต้องตอบผมเพราะถ้าคุณตอบไม่ได้ก็แสดงคุณก็มโนเหมือนกันใช่ไหมใช่นี่เอาเด็กอมนิ้วมาฟังก็ฟังตรรกะนี้ก็ต้องเข้าใจก็เพราะว่าคุณอ้างอิงเพื่อที่เอาคำพูดอ้างอิงอันนี้เอาไปยืนยันในบริบทที่คุณตีความแต่เผอิญคุณพลาดเพราะคุณไม่นึกว่าจะมีคนสนใจเรื่องนี้คือคุณจงใจหลอกลวงนายณัฐพลใจจริงจงใจหลอกลวงมาตั้งแต่ต้นนี่การสร้างข้อมูลเท็จเขาถือว่าปาราชิกทางวิชาการผมจะชี้ให้เห็นการกระทำของนายณัฐพลในการสร้างข้อมูลเท็จเพื่อเขียนงานวิชาการนั้นมันร้ายแรงเพียงใดข้ออ้างกรมพระยาชัยนาทนเรนทรแทรกแซงการเมืองโดยเข้าประชุมครม.ข้อสรุปจากข้ออ้างรัชกาลที่ 7 ประสงค์จะต่อต้านคณะราษฎรต้องการกลับไปเป็นสมบูรณาสิทธิราชรัชกาลที่ 9 ต้องการรวบอำนาจนี่คือข้ออ้างข้อสรุปของคุณชั้นที่ 1 พวกคุณเนี่ยทำผิดกฎหมายนายณัฐพลทำผิดกฎหมายและอาจารย์ทั้งหลายที่เซ็นชื่อกันมาเนี่ยด้วยการละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องนี้เนี่ยจุฬาต้องดำเนินคดีนายณัฐพลเอาวิทยานิพนธ์ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของจุฬาไปดัดแปลงเผยแพร่ทั้งที่จุฬาเขาระงับการเผยแพร่ไปแล้วเนื่องจากมีคนทักท้วงว่าวิทยานิพนธ์นี้เป็นจุดบกพร่องคุณณัฐพลคุณรู้หรือเปล่าฟ้าเดียวคุณรู้หรือเปล่าคุณเนี่ยทำผิดกฎหมายคุณละเมิดลิขสิทธิ์ข้อที่ 2 การลอกเลียนอย่างไร้เกียรติภาษาอังกฤษเขาเรียก plagiarism คือการคัดลอกดัดแปลงงานคนอื่นแอบอ้างว่าเป็นของตนเอง ยกตัวอย่างการลอกเลียนอย่างไร้เกียรติของนายสุภชัยหล่อโลหะการ อดีตผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมแห่งชาติ โดยลอกเลียนงานวิจัยที่ NIA จ้างผู้อื่นทำมาเป็นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของนายสุภชัยเสียเองและจุฬาได้ถอดถอนปริญญาเอกของนายสุภชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนายณัฐพลกับนายสุภชัยที่ถูกถอดถอนปริญญาเอกทำผิดเหมือนกันหมดเลย ข้อที่ 3 การสร้างข้อมูลเท็จ Data Falsification ในกรณีนี้การกลับข้อเท็จจริงกรมพระยาชัยนาทนเรนทรไม่ได้เข้าร่วมประชุมครม.ที่มีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นประธานแต่อย่างใดแต่ในข้อเท็จจริงมีหลักฐานว่าจอมพลป.นายกรัฐมนตรีมีความพยายามแทรกแซงเข้ามาในที่ประชุมองคมนตรีอันเป็นการกลับขาวเป็นดำดำเป็นขาวอีกข้อหนึ่งนี่เป็นการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงคือการแต่งเติมข้อมูลเอาเองโดยการแต่งปั้นข้อมูลเท็จ Data Falsification แต่งเติมข้อมูลโดยใช้จินตนาการหรือสร้างตีความใหม่ตามความอคติสุดโต่งไม่ได้คำนึงถึงข้อเท็จจริงเลยไม่ได้คำนึงถึงข้อมูลเชิงประจักษ์จัดได้ว่าเป็นการเติมแต่งข้อมูลเอาเองโดยการแต่งตั้งข้อมูลเท็จอย่างที่นายณัฐพลบิดข้อมูลสร้างข้อมูลเท็จว่ากรมพระยาชัยนาทนเรนทรเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วทั้งหมดนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะกลับไปสู่ระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ต้องการรวบอำนาจกลับคืนมาให้สถาบันจึงเป็น Data Fabrication อันเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมทางวิชาการและการวิจัยอย่างร้ายแรงผมเอาตารางให้ดูกันละกันที่ตลกที่สุดอาจารย์ครับมันเกี่ยวข้องอะไรกับสิทธิเสรีภาพในทางวิชาการไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียวมันเกี่ยวข้องกับนายณัฐพลใจจริงโกหกหลอกลวงปั้นข้อมูลเท็จขึ้นมาเพื่อเอามายืนยันข้อสมมติฐานที่ตัวเองตั้งเอาไว้ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นั่นแหละแล้วเผอิญถูกจับได้ว่าไม่มีข้อมูลดังกล่าวนี้มาบรรดาเครือข่ายของนายณัฐพลก็เลยมาระดมพลกันเอาอาจารย์270กว่าคนเอามาเซ็นชื่อเรียกร้องให้จุฬาให้ยุติการตรวจสอบพวกคุณบ้ากันไปหรือยังและไอ้พวกคุณที่เซ็นชื่อกันเนี่ยผมก็เห็นมีอยู่ไม่น้อยเลยที่เซ็นชื่อ 1,188 คนที่บอกให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกถ้าไม่ลาออกใน7วันคุณจะลาออกหรือไม่สอนหนังสือให้ผมคุณก็เห็นพวกคุณนั่งกันอยู่สบายนี่แค่สัจวาจาแค่นี้คุณยังไม่ทำตามและคุณยังมีหน้าออกมาปกป้องนายณัฐพลใจจริงนี่คุณเป็นอาจารย์หรือเปล่าเนี่ยหลายคนเป็นถึงศาสตราจารย์หลายคนเป็นรองศาสตราจารย์ให้คุณได้ศาสตราจารย์มากันยังไงเนี่ยได้รองศาสตราจารย์มายังไงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเสรีภาพทางการวิชาการเลยมันเกี่ยวข้องกับคนทำปริญญาเอกคนหนึ่งเอาอ้างอิงข้อมูลเท็จที่ไม่มีเลยแล้วยกมาอ้างอิงแล้วก็ใส่หน้าด้านๆนะเชิงอัดฟุตโนตหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์วันนี้แล้วหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์บอกไม่มีข้อมูลนี้แล้วใส่ข้อมูลอีกว่ามาจากหอจดหมายเหตุที่วอชิงตันดีซีก็ไม่มีข้อมูลนี้นี่มันแปลว่าอะไรนี่มันแปลว่านายณัฐพลใจจริงเป็นด็อกเตอร์ปลอมแล้วหนังสือพิมพ์ฟ้าเดียวกันก็มา back แล้วก็ไประดมเครือข่ายกันเริ่มด้วยเซ็นชื่อโดยนายชาญวิทย์เกษตรศิริเฮ้ยวงการวิชาการเมืองไทยมันหลอยถ้อยถึงขนาดนี้เชียวเหรอผมจะมีเรื่องตำนานเรื่องหนึ่งเล่าให้คุณฟังเป็นเรื่องส่วนตัวผม ภรรยาผมที่เสียชีวิตไปชื่ออาจารย์จันทิพย์ลิ้มทองกุลเธอเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์มสวตอนเราเพิ่งแต่งงานใหม่ๆเธอเป็นอาจารย์ที่เข้มงวดมากเข้มงวด กับนักศึกษามากมีฉายาเธอเป็นอาจารย์หินเป็นก้อนหินเพราะเธอให้เกรดอย่างชนิดที่หินมากๆมีอยู่วันหนึ่งเธอยุ่งเธอไหว้วานให้ผมช่วยบวกคะแนนให้กับลูกศิษย์หน่อยผมก็บวกให้ผมบวกให้แล้วเห็นว่ามันจะตกส่วนใหญ่จะตกผมสงสารเด็กผมแอบบวกให้เพิ่มอีกคนละ15คะแนนอาจารย์ภรรยาผมอาจารย์ปูก็เอาเอกสารเนี่ยข้อสอบเนี่ยไปติดเอาไว้ผลการสอบปรากฏว่าเพื่อนอาจารย์ด้วยกันมาทักปูเดี๋ยวนี้เธอใจดีนักศึกษามากนะเขาชมกันเลยว่าเด็กคนได้เกินครึ่งสอบเกินครึ่งแกตกใจแกไปตรวจสอบก็ปรากฏว่าเจอว่าผมนี่บวกคะแนนให้ผมจำได้วันนั้นผมนั่งอยู่ที่บ้านนั่งกินข้าวอยู่แกกลับมาจากมสวแกเดินมาถึงแกเอาเอกสารซึ่งเป็นข้อสอบนั้นแกทุ่มใส่โต๊ะแกบอกว่านายสนธิไอ้นายนักประวัติศาสตร์เธอรู้ซะบ้างว่าฉันสอนทางวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ถ้า2 บวก 2ไม่ใช่4มันผ่านไม่ได้ถ้าผ่านไปแล้วทุกอย่างมันจะชิบหายหมดไอ้เธอไอ้บรรดานักประวัติศาสตร์เนี่ยพูดอะไรก็พูดได้หาเหตุผลมาประกอบก็หาได้เปรียบเหมือนกับอาจารย์พวกนี้200กว่าคนเนี่ยเหมือนกับผมสมัยนั้นที่ไปบวกคะแนนให้แล้วมีคนอย่างเช่นอาจารย์จันทิพย์ภรรยาผมมาบอกว่าไม่ได้นะหลักฐานต้องมีเมื่อมีหลักฐานแล้วถ้าหลักฐานมันเท็จสิ่งที่ผมพูดนั้นก็ต้องไม่เป็นเท็จด้วยไม่ถูกต้องผมเจอมาแล้วครับผมยังจำคำพูดได้เลยนายสนธิไอ้นักประวัติศาสตร์ผลพวงอันนั้นภรรยาผมไม่พูดกับผมเป็นเวลา3 เดือนบอกเธอไม่รู้หลักฐานข้อเท็จจริงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดถ้าหลักฐานไม่แม่นข้อเท็จจริงไม่แม่นมันผิดไปหมดเลย